เจ็บแขวค่ะ
<laughs> ปวดแขวหามเอ้ยมาสมแกะเถอะวะ
บอกต่อแชร์ต่อนะคะว่าใบชะพลูช่วยแก้ปวดฟันได้อย่างดีเลยค่ะ
อีละ
คะ
เฮ็ดหยังนั่นน่ะมานี่มาทางนี้เร็วสิพาไป <laughs> เขาดงเขาสวนเนี่ยนะผู้ละน้ำใสอาดลาด
น้ำสวยมาก
<laughs> น้ำเย็นด้วยเนี่ยพี่น้องนะเป็นคลองน้ำ
น้ำใสด้วยค่ะ
นะครับเป็นป่า อีหยังอ่ะ
ไม่รู้ค่ะ
หมากไข่ขำ <laughs> เขียวเต็มน้ำอยู่นะพี่น้องเนาะ <laughs> นี่แหละมันเป็นของน้ำ เป็นหยังอ่ะ คือหนาบูดบูดบึ้งบึ้ง
เจ็บแขวค่ะ
<laughs> ปวดแขว หามเอ้ยมาสมแกะเถอะวะแต่น้อยๆอยู่ยังปวดแขว <laughs> อีหล่าปวดแขวเฮิบหรือว่าปวดฟันนั่นแหละนะครับมาย่างมาสิพาเขาป้าสมุนไพร ง่ายๆมาเลยย่างมาเออ สมแกะแต่น้อยมันปวดแขวว่าหัดปวดแขวแต่น้อย ด้วยการแก้ปวดฟันหรือว่าปวดแขวนะพี่น้องหลากหลายสมุนไพรในภูมิปัญญาบ้านเฮานะพี่น้องนะ พี่น้องมักอันใดถนัดอันใดมีอันใดใส่อันนั้นนะครับ อันนี้คือใบชะพลู โดยทั่วไปแล้วพี่น้องสิบ่เคยเห็นหมากใบชะพลูนะครับนี่คือ ลูกมันนะครับคล้ายๆไอ้พริกไทยคล้ายๆดีปลีนะครับแต่ว่าอันนี้คือ ใบชะต้นไอ้ลูกใบชะพลูนะครับ ให้เบิ้งชัดๆนะพี่น้องนี่ เป็นยังซี่แหละครับ ลูกใบชะพลู ลูกสุกมันสิออกนิ่มๆนะพี่น้องนะกินได้นะพี่น้องหอมหวานหอมแบบหอมหวานนะพี่น้องนะสิกินให้เบิ้งให้อีหลากินให้เบิ้งเอากินให้พี่น้องเพิ่นเบิ้งแม่ล่ะ กินเลย
ลูก ลูกเขาเหมือนเยลลี่เลยค่ะ
อีหลาปวดแขวก็เอาอันนี้แหละโลกเอาโลด <laughs> นะครับ <laughs> เอา เอ้ยเนี่ยเอาใบนั่นน่ะกินน่ะ มาเอาแม่ ยาแก้ปวดแขวสมุนไพรนี่
อันนี้ใช่ไหมคะ
<laughs> เอาใบนี้เอาใบนี้เด็ดเอาใบเดียวพอ
อ๋อ อันนี้เลยใช่ไหมคะ
ไม่ต้องเอาหลายไม่ต้องคำปม นะครับมุมมุม ป้อมป้อมแล้วก็มุมเลย เออมุมเข้าไป
ใช่ไหม
นี่จังซี่ล่ะพี่น้องก็แค่ยำยำให้มันแตกให้มันละเอียดแล้วก็อมไว้ซื่อๆนะครับ รสมันก็สิออกซ่าซ่าออก จังใดออกซ่าออก
อืม
ออกเผ็ดนิดๆแบบ
หิวกินยำแหนมเลยค่ะ
หินหินแบบจังใดเนี่ยนี่แหละครับนะครับ อันนี้แบบแก้ปวดแขวปวดฟันแบบ ได้ผลนะพี่น้องนะบกถึงสองสามนาทีก็หายปวดแล้วนะครับแค่ปวดฟัน
ต้องเอาไปแช่ไว้ตรงที่
เป็นไดล่ะ
เริ่มจะดี
ใกล้ใครแน่ยัง
เริ่มจะดีขึ้นแล้วค่ะ
ใส่อาปากดูสิจก
<laughs>
<laughs> เอาไปไปไว้หมองที่มันปวดเลยนะ หมองที่ว่ามันเจ็บเลยพี่น้องนะเขาเอาไปประกบไว้เท่านั้นเองนะครับ เรื่อง
อมทิ้งไว้ค่ะ เอาไปแช่ตรงที่ปวดค่ะ มันจะชาๆ
เท่านั้นเองนะครับ ง่ายๆ เรื่องแก้ปวดแขวปวดฟัน หายเป็นปิดถิ่มคือว่านั่นแหละนะครับ <laughs>
สมุนไพรใบชะพลูได้ผลลัพธ์ที่ดีเยี่ยมเลยค่ะ
แมนครับ ใบชะพูบ้านเขาธรรมดานี่แหละ แต่ว่ามันมีประโยชน์ จังบอกนั่นแหละพี่น้องนะ <laughs> ประโยชน์มันดีอีหลีเรื่องปวดแขว <laughs> ง่ายคัก เรื่องสมุนไพรบ่มีขีดจำกัดนะพี่น้องนะ ขอให้รู้เท่านั้นเองนะครับ มีประโยชน์ทุกอย่างนะครับ ในผักสวนครัวบ้านเจ้านั่น <laughs> ขอให้รู้เท่านั้นเองนะครับ <laughs> นี่คือหมากหมากใบชะพู
รู้แล้วช่วยบอกต่อแชร์ต่อนะคะว่าใบชะพลูช่วยแก้ปวดฟันได้อย่างดีเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ